กราบสวัสดีจ้า มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ทัดดาวสิมาแยงเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้าพี่น้อง สิเอาไปแกงกินแลงนี่จักหน่อเนาะจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ทัดดาวก็นั่งอยู่กอนี่แหละจ้า กอหน่อไม้เนาะจ้าพี่น้องจ้า หน่อใหญ่ๆ เนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวทัดดาวสิมาสับไปแกงแลงจักหน่อเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวตามมาเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง หน่อไม้จ้า หน่อใหญ่ๆ เด้อ กำลังแกงแซ่บๆ นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวทัดดาวก็สิตัดไปแกงกินนะจ้าพี่น้อง นี่สะออนคัก หน่อใหญ่ๆ หน่ออ่อนคักพี่น้องจ้า อันนี้ก็ใส่มีดเอาเนาะจ้า ใส่มีดปาดเอาเลย หน่อไม้อ่อนๆ จ้า ขากล้องก็บ่มีพี่น้อง ก็อาจสิสั่นแหน่เนาะจ้าพี่น้องจ้า บ่มีหม่องตั้ง เดี๋ยวๆ พี่น้องจ๋า หน่ออ่อนๆ เบิ่งพุ้น แตกสวยรวยอยู่หน่อไม้ เดี๋ยวสิเอาไปแกงกินแลงนี่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า จักหน่อหนึ่งเนาะจ้า นี่ หน่อบักใหญ่แล้วก็อ่อนพร้อมเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งหม่องนี้ อ่อนบักคักเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า นี่ก็เป็นหน่อไม้เนาะจ้า ที่ทัดดาวสิเอาไปแกงกินแลงนี่จ้า นี่จ้า หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า อ่อนๆ อวบๆ เนาะจ้าพี่น้อง นี่แหละ ก็บ่รู้ว่าเอิ้นหน่อไม้อีหยังเนาะ อันคลิปก่อนนั้นทัดดาวก็เคยมารีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ตอนนั้นยังหน่อน้อยอยู่ แล้วบัดทีนี้ทัดดาวก็เลยออกมาก็สิมาเอาไปแกงกินจักหน่อนั่นเองจ้าพี่น้องจ้า นี่บรรยากาศยามแลงๆ จ้าพี่น้อง เบิ่งอันหม่องนี้หม่องฮอยสับเนาะจ้าพี่น้องจ้า ทัดดาวก็สิสับออกอีกเนาะนี่ เพราะว่ามันก็สิได้อีกอยู่หม่องนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวทัดดาวก็สิลองเฉาะเอาหม่องนี้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด เอาทัดดาวเอามีดไว้เลย อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิใช้ได้อยู่ ก็สิเป็นอัน ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้หวานเนาะจ้ะพี่น้องจ้า หวานหวานเนาะจ้ะ หวาน อันนี้ก็แก่แล้ว นี่ก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า เป็นหน่อไม้ เดี๋ยวก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็อาจสิสั่น อาจสิลายตาเนาะ เพราะว่าทัดดาวบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่คิดว่าสิย่างมาสับไปแกงเนาะจ้ะ เพราะว่าย่างมาพ้อก็ โอ๊ย บ่มีแนวกินแลง ก็เลยมาพ้อหน่อไม้นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยเดี๋ยวสิเอาไปแกงเนาะจ้ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้า อาจสิสั่นเนาะ อาจสิบ่นิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ บ่ได้เอามา คลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย